ละ แต่อีสานเกี้ยว
MultiCamp2010
ครับผมครับ
แนะนำแนะนำ
ยังไง
แนะนำมีด4ดาวครึ่ง
นั่นเฮียอีกแล้วสี่ก็ไม่สี่ห้าก็ไม่ห้า
มันหายไปครึ่งดาว
ครับ
ตรงที่ว่ามัน made in China นั่นแหละ
นั่น
แบรนด์จีนด้วย
นั่นไง
อยากจะถ่ายหลายรอบแล้ว
นั่น
แต่ของมีของไม่มีของ
แล้วตอนนี้สิ
อ่ะ4ดาวครึ่ง
ครับ
หายไปหนึ่งหายไปครึ่งเพราะว่ามันเป็นจีน มันเป็นมีดราคาไม่แพง มันได้เลยนะราคามันไม่แรง เหล็กมันดี
ครับ
ขนาดเหมาะมือ
ครับ
นะครับ รูปร่างคล้ายๆมีดคิดลีฟย่อส่วนมานะครับมีดคิดลีฟไปเล่มละหมื่นย่อส่วนลงมาเป็นตัวนี้แล้วก็มีขายบ้างไม่มีขายบ้าง ถ้าไม่มีเวลามาจับ
ครับ
ผมจับแล้วอธิบายให้ฟัง
นั่นไงสิ
มันลื่น คือมันลื่นมากนะครับแล้วก็มันเป็นเหมือนเดิมเลยเป็นตัวอย่างนี้เขาเรียกว่า frame lock
ครับ
ไอ้ frame lock อย่างเงี้ยที่ลื่น มีที่ผมใช้ไอ้ตัวนี้ซันคูโดและไอ้ส้นตีนนี่ลื่นเหมือนกันแต่เหล็กมันอาจจะทื่อเร็วหน่อยนะครับใช้งานง่ายล็อกเป๊ะล็อกกินเข้ามาครึ่งนึงอย่างนี้ ทุกเล่มเป็นอย่างนี้หมด นะครับ ไอแลนด์ใน Sarenmu โรงงานเดียวกันแหละแต่ Sarenmu ทำมีดทรงเล็ก แลนทำมีดทรงใหญ่ ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับหลายคนไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสหรืออะไรก็ตามแต่แต่ที่นี่ขายดีมาก นะครับแล้วหลังๆเขาเอาไอ้เชือกพาราคอร์ดห้อยกันอ่ะ มันสวยแล้วเว้ย พาราคอร์ดมันมีหลายสีไอ้ตัวนี้มันเป็นสีเงิน เหล็กพอใช้ได้ ตามราคางาน fitting ดีมาก นะครับขนาดดีมากเสียอย่างเดียวทำที่จีนคนไทยบอกว่ามันจีน 450 เอง
คิดอะไรมากมายวะ
ที่อะไรมากมายใช้งานได้ดี เหมาะสำหรับใช้งานแล้วกันแล้วก็เล็กๆแล้วมันก็ไม่ได้สากผิวอะไรใส่กระเป๋าทั่วไป นะครับไม่ต้องซีเรียสเลย นี่คือมีด4ดาวขึ้น นะก็ลองมาดูโทรมาสอบถามก่อนเพราะว่ามีแป๊บๆก็หมดมีแป๊บๆก็หมดมันหมดเพราะราคาคนซื้อเพราะราคาเว้ยแล้วคุณภาพงานมันดีเขาเลยมาหาซื้ออีกเท่านั้นเองเขาไม่ได้ซื้อเพราะมันยี่ห้ออะไร450ลองดูแล้วกันมี4ดาวครึ่งดีครับ
ครับ ได้ในเดิมกิน น้องผู้หญิง